你好 สวัสดีค่ะเด็กๆ你们好吗？我是欣欣老师。今天我们要一起去学习中文。走吧，我们去学习中文。ทบทวนบทที่ 4 ก่อนนะคะเด็กๆ复习生词คำศัพท์นะคะทุกคน มาตาม老师เลยนะคะ看看难难ตาม老师นะคะทุกคน门门心心山山人人跑跑上上手手拉拉朋友朋友有有两两只只指头指头โอเค ทุกคนเราทบทวนเสร็จแล้วนะคะ 韵母เรียนค่ะสระนะคะ เสียงสระโอเค ตามเราชื่อเลยค่ะอ่านอ่าน山山真棒ตาม老师นะคะเอินเอิน人人真棒ตาม老师นะคะยินยินจีนจีน真棒โอเค เรามาเรียนรู้พินยินด้วยรูปภาพนะคะ看图学拼音อยู่ในหนังสือหน้าที่ 25 นะคะเด็กๆ เปิดหนังสือดูได้นะคะ หน้าที่เอาหนังสือออกมา หน้าที่ 25 นะคะเด็กๆ โอเค เราชื่อเปิดแล้วมาดู โอเค นี่นะคะ โอเค ตามเราชื่อเลย อาน อาน ชาน ชาน ตามเราชื่อนะคะทุกคนปออานปาน ปออานปาน พออานพาน พออานพาน โมอานมาน โมอานมาน ฟออานฟาน ฟออานฟาน เตอานตาน เตอานตาน เทอานทาน เทอานทาน เน อานนาน เน อานนาน เลอานลาน เลอานลาน เก อานการ เก อานการ เค อานคาน เค อานคานเฮ อานฮาน เฮ อานฮาน รอานราน รอานราน โอเค เสร็จแล้วนะคะ สระเสร็จแล้วต่อไป เอินตามเหล่าชื่อนะคะทุกคน เอิน เอิน 人人真棒มาอ่านตามเหล่าชื่อนะคะทุกคน มาอ่านตามเหล่าชื่อเลยปอเอินเปิน ปอเอินเปิน พอเอินเพิน พอเอินเพินมอเอินเมิน มอเอินเมินฟอเอินเฟินฟอเอินเฟินเนเอินเนิน เนเอินเนินเก เอินเกินเก เอินเกิน เคเอินเคิน เค เอินเคินเฮ เอินเฮิน เฮ เอินเฮินรเอินเรินรเอินเริน真棒เก่งมากเลย ตาม老师นะคะทุกคนยิน ยิน จีน จีน真棒อ่านตาม老师นะคะทุกคนปอยินปิน ปอยินปิน พอยินพิน พอยินพิน มอยินมิน มอยินมิน เน ยินนิน เน ยินนิน เล ยินลิน เล ยินลิน จียินจิน จียินจิน ชียินชิน ชียินชิน ซียินซิน ซียินซิน真棒โอเค ทุกคนตอนนี้เปิดหนังสือหน้าที่ 30 นะคะ老师จะมาสอนตัวอักษรจีน 2 ตัว ฝึกเขียนตัวอักษรจีนนะคะ โอเค เปิดถึงหน้าที่ 30อยู่ในหน้าที่ 30 นะคะทุกคน คำที่หนึ่งคือ手手คือมือใช่ไหมคะ手手ทั้งหมดมีกี่ขีดนะคะทุกคนมาตาม老师一二三四สี่ขีดเอง四โอเค มาตาม老师เลยนะคะ ขีดที่หนึ่งชื่อว่าเพีย เพีย โอเค ต่อไปขีดที่สองนะคะ ชื่อว่าเหิง เหิง ขีดที่สามเหมือนกันเลย แต่ว่ายาวนิดหน่อยนะคะ ตามเราชื่อเลยเหิง เหิง ต่อไปขีดที่สี่ชูโก ชูโก เสร็จแล้วคำว่า手มือก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน手โอเคนะคะ ต่อไปเรามาดูคำนี้อ่านว่าเหลียงสองใช่ไหม ตัวนี้เมื่อก่อนเราเคยเรียนว่าสองคือเออใช่ไหมเออแล้วอีกหนึ่งคำอ่านว่าสองก็คือเหลียงก็คือคำนี้อ่านว่าเหลียงแปลว่าสองด้วยนะคะ โอเคสองเออไม่ใช่เออเหลียงอันนี้เหลียงมีกี่ขีดนะคะทุกคนมาตามเราชื่อ一二三四五六七มี7ขีด7ขีดนะคะคำว่าเหลียงเหลียงก็แปลว่าสองทุกคนนะคะ โอเคมาตามเราชื่อเลยเขียนพร้อมๆกันขีดที่หนึ่งชื่อว่าเหิง 横ต่อไปขีดที่สองนะคะชูชูขีดที่สาม横折钩横折钩ขีดที่สี่เพียเพียขีดที่ห้าเตียนเตียนขีดที่หกอีกหนึ่งรอบเพียเพียขีดที่เจ็ดเตียนเตียนเสร็จแล้วคำว่าเหลียงเหลียงแปลว่าสองเราเมื่อก่อนเคยเรียนว่าสองอ่านว่าเออใช่ไหมซึ่งคำว่าสองพูดได้สองอย่างหนึ่งอย่างคือเออหนึ่งอย่างคือวันนี้เรียนคำนี้อ่านว่าเหลียงโอเคนะคะเหลียงต่อไปเรามาเรียนบทที่ห้าบทที่ห้าเสียงสระยื่นหมูตามเหล่าชื่อนะคะวนอ่านตามเหล่าชื่อวนวนกวนกวนกวน真棒ตามเหล่าชื่อนะคะยุนยุนยุน云云云真棒โอเคเลิกเรียนแล้วค่ะวันนี้เรียนถึงนี้นะคะทุกคนช่วงนี้ข้างนอกอันตรายทุกคนต้องขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยกันนะคะทุกคนเจอกันครั้งหน้าค่ะ再见เด็กๆ再见。